สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่โซนสองนะคะ YOKOHAMA zone นะคะ เดี๋ยวพาไปชมสินค้าด้านในกันค่ะ มาเลยค่ะ YOKOHAMA zone นะคะ ก็จะขายเกี่ยวกับสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะ ของใช้ภายในบ้านนะคะ ถ้วยจานเซรามิกนะคะ มีหมดนะคะ เดี๋ยวมาชมเครื่องมือช่างกันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับช่างต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ไขควงประแจแบบนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะพาลูกค้าไปชมงานโชว์นะคะ ด้านนี้เลย ในส่วนของงานโชว์นะคะ จะขายเป็นกิโลเช่นกันนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ห้าร้อยบาทถึงแปดร้อยบาทนะคะ ส่วนมากแปดร้อยก็จะเป็นงานทองเหลืองนะคะ ลูกค้า นี่นะคะงานอันนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ จะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าของตกแต่งบ้าน มาต่อกันที่ถ้วยจานนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะเป็นงานเซรามิกนะคะ งานเซรามิกของที่ร้านนะคะ ก็จะขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ งานใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบงานแบรนด์นะคะ
ขานี่นะ
งานแบรนด์ของที่ร้านเราก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานแบรนด์ขายเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลายสวยมากลายดอกไม้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมชุดน้ำชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานแบรนด์เช่นกัน ตอนนี้นะคะร้านของเรานะคะ มีบริการขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีบริการขายออนไลน์นะคะ งานสภาพดีมากนะคะ นี่นะคะ เหมือนงานใหม่เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นชุดเซตของมันนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นงานเซรามิกนะคะ นี่นะคะ ลายบ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ใบเล็กๆนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ งานร้านเรานะคะ เป็นงานคัดเกรดนะคะ ลูกค้าเหมือนงานมือหนึ่งเลยนะคะ สภาพนี้แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะคะ ลูกค้างานใหม่นะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย หนึ่งกิโลได้หลายใบนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นงานเล็กๆแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นถ้วยชงชานะคะ ลูกค้านี่นะ อันนี้เหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ น่ารักมากเลย ใบเล็กๆสำหรับลูกค้าที่มองหางานเบนโตะนะคะ งานเบนโตะของที่ร้านนะคะ ก็มีนะคะ นี่นะคะ ใส่ซูชิใส่ข้าวกล่องบ้านเราก็ได้นะคะ ถาดญี่ปุ่นแบบนี้ก็มีนะคะ ก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็ขายเป็นกิโลเช่นกันนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่ชอบงานหวายนะคะ ที่ร้านก็มีเช่นกัน รอบนี้รู้สึกว่าจะมีมาน้อยเนาะงานหวาย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้มาซื้อในวันที่เราเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานแจกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแจกันนะคะ หลายแบบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นงานทองเหลืองนะคะ ถ้างานทองเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็ขายกิโลละแปดร้อยบาทนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ตุ๊กตาญี่ปุ่นก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับไซส์ของตุ๊กตาในกล่องด้วยนะคะ งานแคมปิ้งนะคะ แล้วก็คันเบ็ดที่ร้านก็มีขายเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ตกปลาต่างๆนะคะ มีหมดนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นงานกรอบรูปนะคะ อันนี้ขายเป็นกิโลนะคะ ถ้าเป็นงานกรอบรูป แล้วก็ด้านหลังอีกนะคะ ก็จะมีโซนรองเท้านะคะ รองเท้านะคะ ก็จะขายเป็นคู่นะคะ อันนี้ไม่ได้ชั่งกิโลนะคะ นี่นะคะ สภาพรองเท้านะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ งานยังเป็นงานใหม่อยู่เลย สำหรับลูกค้าที่สนใจที่อยากจะซื้อนะคะ สามารถลองใส่ก่อนซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็งานบูธก็มีนะคะ รอบนี้บูธมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อยู่ด้านใน รองเท้าก็จะมีทั้งแบบกล่องแล้วก็ไม่กล่องนะคะ งานกล่องก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ งานกล่องส่วนมากจะเป็นงานใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงผู้หญิงนะคะ เห็นปะ นี่นะคะ รองเท้าแบบนี้ก็มีขายนะคะ รองเท้าเกียร์นะคะ แบบนี้นะคะ ขายเป็นคู่นะคะ ลูกค้า รองเท้าของเด็กก็ยังมีนะคะ ต่อไปจะพาลูกค้าไปชมงานกล่องนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานกล่องนะคะ งานกล่องนะคะก็จะมีสินค้าหลากหลายมากเลย งานกล่องคืออะไรสินค้าที่อยู่ในกล่องนะคะ ลูกค้าเราจะขายเป็นกิโลกิโลละห้าร้อยบาทนะคะ ก็จะมีจานมีผ้าห่มแบบนี้ก็กิโลละห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นของเล่นนะคะ ก็เรียกงานกล่องเช่นกันนะคะ เครื่องครัวของใช้ญี่ปุ่นก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นงานเครื่องครัวนะคะ กิโลละห้าร้อยบาทนะคะ ลูกค้า หม้อไหกะมังนะคะ มีหมดนะจ๊ะ แล้วก็มีงานตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาก็มีทั้งงานป้ายแล้วก็ไม่ป้ายนะคะ งานลิขสิทธิ์แท้ก็มีนะคะ นี่นะคะ กิโลละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้นะคะหนึ่งกิโลได้หลายตัวมากเลย เพราะมีน้ำหนักเบามาก สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แนะนำให้มาดูสินค้าด้วยตัวของลูกค้าเองนะคะ ตอนนี้ทางร้านของเรานะคะ ขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ยังไม่มีบริการขายออนไลน์นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่โซนที่ผู้หญิงเราชอบกันนะคะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของที่ร้านนะคะ จะขายกิโลละ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนกระเป๋าหนังด้านนี้นะคะ จะขายเป็นกิโลเช่นกันกิโลละ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีหลายแบบ มีทั้งงานแบรนด์และก็ไม่แบรนด์นะคะ ตาดีได้ของดีนะคะ กระเป๋าเดินทางของเราก็มีนะคะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้กระเป๋ารอบนี้มาเยอะมากนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ลูกค้า
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบงานญี่ปุ่นนะคะ แนะนำให้มา Lucky Home Samrong zone YOKOHAMA นะคะ ร้านของเรานะคะจะเปิด สิบโมงเช้าค่ะ ปิด หกโมงเย็นร้านมีวันหยุด หนึ่งวันนะคะ จะหยุดทุกๆวันจันทร์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามโปรโมชั่น สามารถกดติดตามเพจสามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจ Lucky Home Samrong นะคะ เพจนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ